ทำอะไร โอ้มืดบ่เห็น บ่เห็นฮอดคน นะคะ ขุดเอาต้นไม้ไปปลูกสวนจ้า
ว่า
เอาไปยังซะ
ขุดหลุมหนีเมีย
ซื้อทางหนีบ่ได้ว่าสิหนี
ไปทางอื่นมันก็สิว่าลี้อยู่ในฮู
ว่าเป็นตุ่ม
ลี้อยู่ในนี่
ปาด บ่แม่นงานง่ายๆ ต้นบักพร้าวนี่เราบ่เอาไปบ่นี่ ต้นบักพร้าวนี่
เอาเงิน
จะเอาไปจั่งใด
เฮ้ย ข้าวเดียวน่ะ หนึ่งขวด
ตั้งแต่ต้นเตี้ยๆ ก็ยังยากอยู่ ชู้ๆ ย้ายแล้วย้ายอีกสิยังบ่น้อต้นนี้เนาะ
นี่ ออกกำลังกายเลย ที่จริงไม่ได้ขุดยากเลย หลบเอา มื้อเช้าตื่นมาแต่เช้าเขามาหลบ ผาดใส่ ผาดใส่บ่ายางขามไป
บ่มียุงวะ
เก่งวะ
ระวังมันตอดเด้อ
เฮ้ย โอ้โห โอ้ เฮ้ย บ่ตอดดอก หมู่กัน บ่ตอดจังได๋เนาะ หมู่กันนี่